ตับอ่อนนะคะเป็นได้ทั้งต่อมมีท่อแล้วก็ต่อมไร้ท่อค่ะสำหรับการที่มันเป็นต่อมมีท่อนะคะมันก็จะสร้างเอนไซม์ออกมาหลายชนิดเลยค่ะเพื่อส่งไปย่อยอาหารที่ลำไส้เล็กนะคะส่วนการเป็นต่อมไร้ท่อนั้นจะเป็นบริเวณหนึ่งนะคะที่อยู่ที่ตับอ่อนที่เรียกว่า Islet of Langerhans ซึ่งแบ่งออกได้เป็นบริเวณ Alpha Cell และ Beta Cell ค่ะ ที่ Alpha Cell นะคะจะสร้างฮอร์โมนกลูคากอน ส่วน Beta Cell จะสร้างฮอร์โมนอินซูลินค่ะ ซึ่งอินซูลินนี้เป็นฮอร์โมนชนิดเดียวที่ลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ ระดับน้ำตาลในเลือดของคนเรานะคะจะต้องคงที่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ คือถ้ามีมากไปหรือน้อยไปร่างกายก็จะต้องมีกระบวนการในการปรับสมดุลให้กลับมาสู่ความเหมาะสมนะคะ โดยเมื่อถ้าน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยสูงเกินไป ตัวที่จะมาทำหน้าที่ปรับลดก็คืออินซูลินค่ะ คือเมื่อร่างกายมีน้ำตาลในเลือดสูง อินซูลินจะหลั่งออกมาเพื่อกระตุ้นให้เซลล์ตับแล้วก็เซลล์กล้ามเนื้อนะคะนำกลูโคสนะคะนำกลูโคสไปในเซลล์มากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนกลูโคสให้กลายไปเป็นไกลโคเจนค่ะ ส่วนกลูคากอนนะคะกลูคากอนจะทำงานตรงกันข้ามกับอินซูลินค่ะ คือเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดต่ำนะคะ กลูคากอนจะไปกระตุ้นการสลายตัวของไกลโคเจนนะคะ จากตับแล้วก็กล้ามเนื้อทำให้ได้กลูโคสออกมาค่ะ ซึ่งนอกจากกลูคากอนนะคะ ซึ่งนอกจากกลูคากอนที่จะทำหน้าที่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดแล้วเนี่ย ยังพบว่ามีฮอร์โมนอื่นๆนะคะ ที่ทำหน้าที่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดด้วย ได้แก่ โกรทฮอร์โมน เอพิเนฟริน นอร์เอพิเนฟริน แล้วก็กลูโคคอร์ติคอยด์ค่ะ ซึ่ง 3 ตัวนี้ก็จะได้พูดถึงในลำดับต่อไปนะคะ จากกราฟนี้นะคะเป็นกราฟแสดงระดับน้ำตาลในเลือดของคนปกติหลังจากรับประทานอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบเส้นกราฟกัน โดยภาพกอไก่นะคะจะเป็นภาพของคนปกติหลังจากทานอาหารนะคะ ซึ่งจะมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงมากในช่วง ครึ่งชั่วโมงแรกนะคะ โดยประมาณนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงแรก หลังจากนั้นก็จะลดต่ำลงมาค่ะ แล้วก็ คงที่ไปเรื่อยๆนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าอินซูลินค่ะ มีอินซูลิน ซึ่งจะทำให้กลูโคสนะคะที่ได้รับเข้าไปถูกเก็บที่ตับแล้วก็กล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ ส่วนขอไข่นะคะ จะเป็นคนที่ออกกำลังกายค่ะ เป็นเส้นกราฟของคนที่ออกกำลังกาย เส้นกราฟจะค่อนข้างคงที่นะคะ เพราะว่าเซลล์จะต้องใช้กลูโคสมากอยู่แล้วนะคะ ระดับน้ำตาลในเลือดก็จะไม่แตกต่างจากคนปกติ แล้วก็ถ้าเกิดว่า กรณีที่ถ้ากลูโคสไม่พอล่ะนะคะ ถ้ากลูโคสไม่พอกลูคากอนก็สามารถเปลี่ยนนะคะ ตัวกลูคากอนก็สามารถเปลี่ยนไกลโคเจนที่ตับแล้วก็ที่กล้ามเนื้อให้ออกมาเป็นกลูโคสในเลือดได้อีกด้วยค่ะ สำหรับภาพนี้นะคะ แสดงช่วงเวลาหลังจากรับประทานอาหารไปแล้ว เปรียบเทียบกันระหว่างคนปกติและผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ เรามาดูผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานก่อนนะคะ เส้นกราฟสูงเลยทีเดียวนะคะ คือจะมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงค่ะ แม้รับประทานอาหารไปแล้ว ผ่านไปหลายชั่วโมงนะคะ ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วก็ตาม ก็ไม่ลดค่ะ ซึ่งคนปกติอินซูลินก็จะต้องทำงานไปแล้วนะคะ ทีนี้ทั้งนี้เป็นเพราะว่าเนี่ยค่ะ โรคเบาหวานนะคะ โรคเบาหวานเกิดจากการที่เซลล์ร่างกายไม่สามารถนำกลูโคสเข้าสู่เซลล์ได้ค่ะ โดยสาเหตุแบบที่ 1 ก็คือ ตับอ่อนไม่สามารถสร้างอินซูลินนะคะ ถ้าเป็นกรณีนี้การรักษาก็จะต้องฉีดอินซูลินทุกวันค่ะ แต่ต้องอยู่ในความควบคุมของแพทย์นะคะ มิฉะนั้นน้ำตาลในเลือดก็จะต่ำเกินไป อาจจะทำให้เกิดอาการช็อกก็เป็นได้นะคะ กลุ่มคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดจะสูงมากนะคะ จนร่างกายต้องกำจัดน้ำตาลส่วนเกินออกทางปัสสาวะนะคะ เมื่อร่างกายนำคาร์โบไฮเดรตจากอาหารมาใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่ เซลล์จึงต้องนำโปรตีนนะคะ เซลล์จึงต้องนำโปรตีนแล้วก็ไขมันเนี่ยค่ะที่มีอยู่แล้วในร่างกายไปสลายเป็นพลังงานนะคะ แต่ว่าผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นก็คืออาจจะทำให้เลือดของเราเป็นกรดได้นะคะ กลไกการหายใจผิดปกติแล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ ทีนี้ในกรณีแบบที่2นะคะ เซลล์ร่างกายไม่มีตัวรับอินซูลินนะคะ คือแม้ว่าตับอ่อนเนี่ยจะสร้างอินซูลินเป็นปกติก็ตามนะคะ แต่ตัวรับอินซูลินมันผิดปกติ อินซูลินก็ทำงานไม่ได้ค่ะ โดยเซลล์ทั่วร่างกายมีตัวรับอินซูลินที่เยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เราเรียกว่า insulin receptor ค่ะ นะคะ ซึ่งจะกระตุ้นให้เกิดขบวนการดึงกลูโคสจากเลือดเข้ามาในเซลล์ค่ะ ทีนี้เราพบว่าคนโดยทั่วไปนะคะ ที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยจะเป็นแบบกรณีที่ 2 ถึง 90% นะคะ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นภาวะดื้อต่ออินซูลินค่ะ ซึ่งการรักษานะคะจะใช้ยาที่ลดภาวะดื้อต่ออินซูลิน แล้วก็ให้อินซูลินร่วมไปด้วยค่ะ สำหรับภาพนี้นะคะก็คือกลไกควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในสภาวะปกตินะคะ โดยตับอ่อนของเราเนี่ยนะคะจะถูกกระตุ้นเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดสูง มันก็จะหลั่งอินซูลินออกมาค่ะ โดยอินซูลินก็จะเปลี่ยนกลูโคสที่มีอยู่จำนวนมาก ให้กลายไปเป็นไกลโคเจนค่ะ เพื่อสะสมไว้ที่ตับแล้วก็กล้ามเนื้อนะคะ ตอนนี้ก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราลดต่ำลงมาแล้วนะคะ อยู่ในระดับปกติ แต่ถ้าเกิดว่ามีการกระตุ้นเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดต่ำ ตอนนี้ถ้าน้ำตาลในเลือดต่ำลง ตับอ่อนก็จะผลิตฮอร์โมนกลูคากอนออกมา ซึ่งกลูคากอนนะคะ ก็จะไปเปลี่ยนไกลโคเจนที่อยู่ที่ตับแล้วก็กล้ามเนื้อ ให้กลายไปเป็นกลูโคสแทนค่ะ